ไม่ดาราเดลี่นั่นไง
ดาราเดลี่บอกว่าน้องวางอยู่ไหน
เอาไหมเอาไหม
ไม่ใช่ แล้ว อะไรพี่หายอะ
อันไหน
ไม่อยู่เลย ไม่นะโทษที
อันไหน
แบบนี้แต่ไม่ใช่อ่ะไม่รู้
หาไม้หาไม้
หาไม่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ๋อมีคนดึงไม้พี่เขาออกไป
มีไมค์พี่ออกไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีใครปล่อยไลฟ์อยู่ปะคะ
อ๋อโทษงั้นไป ไม่ใช่
ค่ะพี่แอมอัปเดตธุรกิจขนมปังของเรา
ครับผมก็ ตอนนี้นะครับก็ยังขายขนมปังทุกวันครับทุกวันอยู่แล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยวินาทีนี้เลยก็คือมีสินค้าใหม่ เป็นแครกเกอร์มงคุด ซึ่งปกติพี่จะเคยกินขนมปังที่มันเป็นไส้สับปะรดถูกไหม แต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นมังคุดที่สุกคาต้น เอามาคั่วเอามากวนจนมาเป็นเสร็จประกบแล้วใส่กระปุกอร่อยมากนะครับวันนี้วันแรกเลย วันแรกเลย
หลังจากที่มีข่าวในตอนนั้นแฟนๆก็ให้ความสนใจให้การตอบรับยังไงบ้างคะพี่แอม
ก็มาเจอผมก็อุดหนุนแล้วก็ตามมาลองถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือจนถึงปัจจุบันเนี่ยในทางออนไลน์ผมก็ยังมีอยู่แต่ว่าคนส่วนใหญ่อยากจะเจอผมมากกว่าผมก็เลยไปตะเวนออกตามต่างจังหวัด ตามหัวเมืองตามอะไรเงี้ยผมก็ไปแต่ว่าวันเนี้ยอยู่ที่ แฟชั่นไอแลนด์ครับ จนถึงสิ้นเดือน วันที่28แล้วก็มันมีแตกลายผลิตของใหม่นะครับมีแบรนด์ใหม่อีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่าออกโตนัท ผมทำเกี่ยวกับเป็นเฟรนช์ฟรายไข่ผำ เฟรนช์ฟรายถั่วเขียว หรือก็เอา superfood มา ทำให้แบบคนกินแล้ว มันดีกว่ากินมันฝรั่งทอดแล้วก็59 บาทเองอะ ผมทำให้ทุกคนได้กินได้ยังไงมันกินง่าย
เหมือนเรา enjoy กับการทำขนม
ๆใช่ครับมัน joy ขึ้น ก็คือเราได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำอันนี้แล้วเราจะทำเพื่อใคร คือไอ้เฟรนช์ฟรายที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำเพื่อลูกผม เพราะลูกผมชอบกินเฟรนช์ฟรายมากเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบ มัน junk food ใช่ไหมจะทำยังไงดีให้แบบกินแล้วมีประโยชน์ผมก็เลยเนี่ยคิดไอ้ตัวนี้ออกมาเริ่มสาขาแรกที่ตอนนี้มีที่พารากอนนะฮะในกูเม่มาร์เก็ตแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่จะไปจริงๆเลยอ่ะ มันอยู่ในโลตัสอ่อนนุชครับ สาขาแรกเริ่มวันที่1 สิงหาคมครับ
ทุกครั้งที่ไปขายแล้วเจอแฟนๆละครหรือว่าลูกค้าที่มาเข้ามาพูดคุยกับพี่แอมยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
ก็ให้กำลังใจอุดหนุนชื่นชม แล้วก็มีพลังบวกที่ตอนเจอกันตลอดครับ ครับ
ก็เรียกว่าในยุคนี้เราต้องขยันใช่ไหมคะพี่แอม
สำคัญมากๆคือทุกคนเนี่ย มันก็จะมี ท่าทางหรือว่าลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมต้องบอกทุกคนว่าอย่ายอมแพ้ วันนี้ไม่มีใครสบายหรอกครับ แล้วก็ไม่มีใครลำบากจนจะลุกขึ้นมาไม่ได้ ในขณะที่คุณกำลังลำบากอยู่ คุณจำผมไว้อย่างเดียวพรุ่งนี้ยังไม่ถึงอย่าไปคิดเมื่อวานแก้ไม่ได้วันนี้คุณต้องเอาก่อนไม่ว่าคุณจะล้มท่าไหนคุณต้องลุกท่าไม่ซ้ำเดิมคุณต้องลุกใหม่ตลอดแล้วคุณก็ต้องอย่ายอมแพ้ ครับ
ทุกคนก็เห็นพี่แอมเป็นแรงบันดาลใจช่วงหนึ่งบอกอุ้ยตอนนั้นตกใจเห็นพี่แอมบอกร้องไห้แล้ววันนี้เรากลับมายิ้มได้
ครับ ครับ ยิ้มได้
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่แอม
ก็ เรื่องร้ายที่มันผ่านมา โหแบบ มันตอนแรกมันแย่จนเกือบจะไม่ผ่านนะแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ แล้วพอมันผ่านมาได้อะ เรื่องวันนั้นก็จะเบาไปเลย แล้วเราก็จะเจอเรื่องใหม่ตลอดและในขณะที่เราเจอเรื่องใหม่ตลอด ก็ไม่ต้องคิดล่วงหน้า ค่อยๆทำไป
เหมือนเราได้รับพลังงาน energy ดีๆ
ครับ
จากคนที่เขาเข้ามา
เนี่ยก็พี่ๆทุกคนทุกท่านก็แบบให้การตอบรับช่วยเหลือคอยกระจายข่าวว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้รับการตอบรับที่ FC ที่เขาดูเรื่องราว และหลายคนก็จะได้รู้จักผมจริงๆว่าจริงๆผมเป็นคนยังไงอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆมันคืออ๋อเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะได้รู้จักผมเยอะขึ้นแล้วก็มีหลายรายการมาถ่าย อย่างพี่ตั๊กพี่หม่ำอะไรอย่างเงี้ยนิกกี้มาคือคนก็ได้ยิ่งรู้เข้าไปอีกว่าตัวเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ในจุดที่ตอนนั้นที่ท้อมากๆแล้ววันนี้เราพี่แอมเราลุกขึ้นมาได้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองยังไงบ้างที่วันนั้นเราไม่ถอดใจไปซะก่อน
จริงๆผมต้องขอบคุณทุกท่านมากกว่านะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณ FC ทุกท่าน เพราะมันทำให้ผมมีวันนี้ ผมมาขอบคุณตัวเองอยู่แล้ว ที่เราไม่ยอมแพ้ แล้วพอเราไม่ยอมแพ้เราก็สู้กับโชคชะตามันโชคชะตาเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรหมอดูก็ทักไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง มันไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณกำลังเจอเรื่องอะไร มันมีแค่คุณเท่านั้นแหละที่จะต้องบอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าคิดสั้น ซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยถ้าคุณใจคุณตั้งมั่นแล้วคุณไม่ยอมแพ้มันยาเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยคุณ ตัวคุณเองเท่านั้นครับ
ได้แค่ก่อนหน้านี้เราเคยไปพึ่งหมอดูทักอะไรยังไงไหมคะ
ก็ไม่ได้ไม่ผมเป็นคนไม่ได้นี่ครับไม่ได้
เขาทักกันมาเอง
ใช่ครับทำด้วยตัวเองแต่คือโอเคก็มีแบบสินแสอะไรเงี้ยผมมีอยู่ เขาก็จะแค่บอกว่าจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ควรทำอะไร
เราเชื่อไหมคะส่วนตัวแล้วเราเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไหมหรือว่าเชื่อตัวเอง
มันก็น่าเชื่อนะมันก็น่าเชื่อนะเอาจริงๆก็คือฮวงจุ้ยนะสำหรับผมอ่ะ 100% หัวทิ่มหัวตำเลย คือเพราะว่ามันเป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะผมเลยเชื่อ แต่ถ้าบอกว่านั่งทางในแล้วเห็นเนี่ยผมไม่เชื่อ แต่อันเนี้ยวิทยาศาสตร์เชื่อ เราไปต่อยเขาเขาต่อยเราอันนี้เราเชื่อเพราะมันฮวงจุ้ยคือแบบนี้ ฮวงจุ้ยคือการสะเทือนพลังงาน เนี่ยมันประมาณนี้มันเป็นสนามแม่เหล็ก ครับผมเลยเชื่อ
ในยุคที่ตอนนี้มันเศรษฐกิจมันไม่ดียอดขายเป็นยังไงบ้างคะพี่แอม
ครับ ก็ไม่ได้ขายดีแต่ว่าอย่างน้อยผมได้วันละ 2-3 พันผมดีใจแล้ว คือค้าขายอ่ะไม่โลภนะผมก็ไม่ได้โลภว่าวันนี้จะต้องขายได้ 50,000 100,000 ล้านหนึ่งมันไม่ใช่ ขอให้มีคนกินของคุณทุกวันแม้ว่าจะน้อยแต่มีลูกค้าที่รักคุณแล้วกินคุณทุกวันเจอคุณทุกวันอุดหนุนเราทุกวันแค่เดือนละครั้งอ่ะ ผมยังดีใจแล้วพอแล้ว ซื้อผมแค่เดือนละครั้งอ่ะ เราไม่ต้องมีลูกค้าเยอะมากหรอกครับแต่เราแค่ทรีตคนที่ ดูเราแคร์เราเรากินของเราเราแค่รักษาลูกค้าที่เรามีอยู่อ่ะให้ได้แค่นั้นก็พอแล้ว ถ้าคนเปิดร้านขายกับข้าวถ้ามีข้าวขายได้30จานต่อวันพี่ว่าพี่โอเคยัง โอเคแล้วเนาะเพราะว่ามันคือลูกค้าประจำแต่เขากินเราทุกวันน่ะ มันอาจจะได้น้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆ คือเขาไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ท้ออ่ะ ลูกค้าไม่ท้อเราไม่ทิ้ง มีครับมีครับกำลังทำอยู่แต่ว่า คือตอนนี้ไอ้ที่ผมบอกว่ามันเป็น kiosk เนาะก็สาขาแรกน่าจะเป็นที่โลตัสอ่อนนุช อันนี้คือสาขาแรกที่เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นตามออกบูธไปงานเรื่อยๆ แล้วก็ร้านที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันอยู่ซอยพระราม9ซอย49ครับ ก็ทำอยู่แต่ว่า มีปัญหาเรื่องช่างเรื่องอะไรเงี้ยไม่จบสักทีก็ยาวเลยครับ ขนมปังยาก 100% ครับ ยากมากๆยากมาก คนน่ะบอกว่าผมอ่ะโอ้ขายแพงจังเลย พี่ ทำทิ้งทีเป็น100-200ก้อนนะ ฝนตกทีนึงปุ๊บลาขึ้นผมต้องทิ้งหมดผมไม่ได้ขายของมีลาส่งไปปุ๊บมีลาภายในวันที่กำหนดแบบ3วันอย่างเงี้ยผมเคลมให้เลย ผมก็ส่งให้ก็เท่ากับผมขายฟรี นึกออกไหมพี่คือคนน่ะหลายคนไม่เข้าใจแต่ว่าผมไม่มานั่งโต้เถียงว่าเอ้ยมันเป็นอะไรแต่ผมอยากจะให้บอกว่า ถ้าคิดว่าผมแบบ ผมทำของดีให้ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ลูกค้าเราหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่ดีอ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เพราะว่ามันจะมีคนชอบคนไม่ชอบคนรักคนไม่รัก ผมเลยทำอะไรที่ทุกคนสามารถกินได้อ่ะ เนี่ยเฟรนช์ฟราย59 บาท ไส้มังคุด150 บาทกินได้คือแบบกินได้ทุกวันแล้วก็แบบเป็นซื้อของฝากก็ได้ก็แบบสะดวกใจ อย่างที่ผมทำไว้ก็มีคนเดินเข้ามาบอกว่าหูขายได้ยังไงอ่ะ ทำไมเธอขายถูกจังเพราะว่าคนถ้าเขามานั่งทำเองด้วยเองเขาจะรู้เลยว่า อันนี้ผมเฉียบทุนแล้ว มันยาก นี่ก็คือยังไม่รวมค่าขนส่งค่าของค่าบูธค่าที่ค่าคนโอ้เยอะไปหมดครับเยอะเยอะจริงๆ
แสดงละครด้วยขายของไปด้วยออกบูธไปตามที่ต่างๆ
ขายของด้วย มันจะตีกันไหมคะ
มัน
ไม่ตี
เหนื่อยแค่ไหน
ไม่เหนื่อยเลยครับจนถึงณปัจจุบันนี้แล้วก็วินาทีนี้ผมทำงานไม่มีคำว่าเหนื่อยในหัวใจเลย ผมดีใจด้วยซ้ำที่มีงานทำแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ยังมีทุกคน support ผม ในส่วนเรื่องละครที่ผมบอกผมมีเหลืออยู่3เรื่องใช่ไหมครับ ก็เนี่ยกำลังค่อยๆ on air มีเมืองแก้วใช่ไหมครับ ที่เหลือก็คือพรหมพยศกับรักร้ายสายลับที่ยังไม่ได้ on ส่วนรายการก็ทางช่อง7ก็สนับสนุนผมก็มาให้มาเล่นเป็นดวลเพลงดังพลังอาชีพทุกวันจันทร์อังคาร มันก็หล่อเลี้ยงเราไปด้วยแต่ทุกวันนี้ก็คือถ้าสมมติไม่มีถ่ายละครถือว่าเป็นความโชคดีผมจึงต้องไปโฟกัสกับร้านที่ผมทำอยู่ มันก็เหมือนเราเลี้ยงลูกอะพี่ ถ้าเราดูแลลูกได้ใกล้ชิด ลูกเราก็จะโตอย่างมีแบบ มีคุณภาพเหมือนกันธุรกิจก็เหมือนกันผมก็ดูแลเองอย่างใกล้ชิดมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเธอยังไปยืนขายอยู่แล้วถ้าเจ้าของไม่อินกับของอ่ะ หรือผมไม่กินของตัวเองมันก็คงไม่มีใครกิน ผมก็เลยต้องทุ่มทั้งชีวิตกับของที่ผมรักเพราะฉะนั้นพอผมรักในแบรนด์ของผมในลูกของผม ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะรัก ครับ
แสดงว่างานละครกับการขายขนมก็ไปควบคู่กันได้
มันไปด้วยกันได้ครับมันไปด้วยกันได้เพราะว่าถ้าผมไม่อยู่เนี่ยภรรยาผมก็อยู่ คือ 100% ครับคือปัจจุบันนี้คืออาชีพขายขนมปัง 100% พิธีกร อีเวนต์อะไรพวกนี้เป็น second job เลย คือใช้คำว่าเป็นต้องเป็นงานรองแต่ถ้ามีก็ไม่ปฏิเสธผมยินดีรับทันทีแต่ว่า
รับบท
สิ่งแรกที่ตื่นขึ้นมาเราก็จะต้องวางแผนละ เอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปอย่างนี้ก็คือเตรียมงานตั้งแต่เมื่อคืนละผมเตรียมงานแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องไปอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยโหเตรียมแผนกันเป็นเดือนพี่ตอนนี้คือแผนที่ผมคิดไว้ว่าจะไปไกลที่สุดก็คือจะไปขายที่ลาว งานพระธาตุลาวเนี่ยว่าจะไป1 ถึง 9 พฤศจิกายนครับ ก็ plan เราก็ plan ไว้ ตอนนี้นะ เอาอย่างนี้เลยนะพี่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่ะ มันจะเจอเรื่องราวที่แตกต่างกัน แล้วเรื่องราวที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่มีใครแก้ได้นอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เริ่มจากตัวเองที่คุณจะแก้ไขปัญหามัน คุณไม่ต้องไปหวังพึ่งใครหรอกครับถ้าคุณเริ่มสตาร์ทด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะหาวิธีทางออกได้เองแล้วพอคนเริ่มเห็นว่าคุณแก้ไขตัวเองได้แล้ว มันจะมีคนยื่นมือมาช่วยคุณเองเพราะฉะนั้นอดทนไว้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่หายใจลึกๆนี่ยังใช้ได้แต่ชีวิตและลมหายใจถ้าสมมติคุณตัดสินใจวันนี้ว่าคุณจะจบลมหายใจของคุณคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัว เพราะฉะนั้นคุณเริ่มแก้ตัวตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรอย่ายอมแพ้ ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แอม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ